เอฟ ซี แขวงสำเหร่เขตธนบุรีกรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาขาย ท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกล่องเปิดกล่องแล้วก็ดูเหรียญด้วยกันอภิเษกท่านผู้ชมฮะ เอฟ ซี ท่านนี้บอกขอให้ป้าปาช่วยตรวจ อ่าเหรียญห้าบาทครุฑตรงอ่ะแยกไว้เลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะมีโค้ดสำคัญไหมอ่ะเขาก็คงแบบศึกษาไปด้วยแล้วก็สุดท้ายก็มาสิ้นสุดที่ช่องของป้าปาเดี๋ยวป้าปาตรวจสอบให้นะ ภาวนาให้เป็นโค้ดสำคัญร่วมมาด้วยเนาะหนึ่งเลยก็ จะได้เงินเพิ่มเติมไปนะสองก็ท่านก็โอ้โห เก่งมากเลยฮะนะไปหาเหรียญโค้ดอ่าหายากท่านผู้ชมฮะส่งถึงช่องของป้าปาได้ตอนผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวป้าปาเปิดกล่องเปิดกล่องดูเหรียญกันท่านผู้ชมฮะ ปึ๊บโอ้โห ป้าปาตกใจนึกว่าเอาขนมมาฝากป้าปาซะแล้ว อ่ะท่านผู้ชมฮะสวยงามมากเลยดูท่านผู้ชมฮะอ่ะตัวรองตัวรองโอเคเนาะอ่ะ ระวังไว้ตรงนี้ก่อนใครท่านผู้ชมมาใครที่คิดจะหาเหรียญขายหรือมีเหรียญแล้วแต่ยังไม่มีที่ขาย ไปขายเหรียญที่ไหนดีนะอ่ะแนะนำช่องของปอปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณท่านผู้ชมนะติดต่อเข้ามานะฮะติดต่อช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณท่านผู้ชมอ่ะ อันนี้ก็เนี่ย เป็นอ่าปอปาไม่ค่อยจะได้ให้ดูใช่ไหมอ่ะนี่เขาบอกมีทั้งคุดเฉียงอ่ะคุดตรงท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยเรามาดูกันเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกัน กล่องนี้ส่งมาจากสำเหร่ท่านผู้ชมฮะโอ้โหกรุงเทพมหานครก็มีเหรียญนะเนาะมีเหรียญเยอะแต่ที่จริงบอกว่าปะปาว่าเขตกรุงเทพเนี่ยเขามีตลาดของถมมีตลาดของเก่าค่อนข้างเยอะใครลองลองท่านผู้ชมมาติดตามช่องของปะปาเข้าไปดู playlist ดูอ่าดูบ้านคลิปวิดีโอของของปะปาเนี่ยนะ เอาคลิปแบบ ที่ปะปาทำออกไปด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ลองลองลองไปตรวจตรวจหาเหรียญดูท่านผู้ชมมาตามตลาดคลองถมใช่ไหมปะป่าก็ปะป่าเองก็ไม่ชินนะท่านผู้ชมอะตามตลาดคลองถมตามตลาดของเก่าใช่ไหมอะไรประมาณนั้นปะป่าว่าเขาน่าจะมีอยู่นะเขาน่าจะมีอยู่นะเหรียญเก่าโบราณดีไม่ดีเนี่ยเราอาจจะไป ไปไปเจอเหรียญเด็ดๆเข้าให้เนาะท่านผู้ชมเนาะเราอาจจะไปเจอเหรียญเด็ดๆเข้าให้ อ่านี่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบอ่ะเขาเขียนมาแบบนี้อ่ะมีกันอยู่สามชิ้นท่านผู้ชมฮะอ่ะมีกันอยู่สามชิ้นนะคือปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะขยับเข้ามาอีกนิดนึงขยับกล้องมานิดนึงอ่ะใกล้ๆนิดนึงอ่ะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวป้าปาจะเปิดเลยนะฮะเนาะเดี๋ยวดูดูเลยก่อนท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เป็นยี่สิบน่าจะเป็นคุดเฉียงเนาะอันนี้ โค้ดยี่สิบห้าอ่ะโอเคอันนี้โค้ดยี่สิบเก้า อ๋อแยกไว้ให้แล้วท่านผู้ชมอ่ะอ่ะยี่สิบสองอ๋อมีโค้ดบอกมีโค้ดยี่สิบห้าอยู่เหรียญหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวป้าปา ป้าปาดูให้ก่อนเลยนะเอ๊ะมีใบรายการสองใบใช่ไหมอ่ะไม่เป็นตรงนี้ก่อน เดี๋ยวปาปาดูให้ก่อนเลยปาปาจะต้องใช้คัตเตอร์ปาดอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมฮะพืด อ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญที่เจ้าของเหรียญนั้นอ่าสงสัยว่าน่าจะเป็นโค้ดยี่สิบห้าอ่ะเดี๋ยวปาปาตรวจให้ดูอ่ะเนาะ เราดูกันตรงนี้เลยเดี๋ยวพลิกให้ดูก่อนเดี๋ยวปาปาจะต้องใช้กล้องเล็กไปแนบที่สายตาเพราะว่าโค้ดเขาจะเล็กมากท่านผู้ชมฮะนะอ่ะเดี๋ยวปาปาลองอย่างนี้ก่อนชืบอ่ะปาปาขอภาวนาภาวนาขอให้เป็นโค้ดยี่สิบห้าปาปาอยากได้หมดโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปาปาส่องใกล้ๆกันเนาะ ว่าจะใช่ไหม อ่าดูอย่างนี้ก็ไม่เต็มนะท่านผู้ชมนะอ่ะช่วยกันดูนะ คราวนี้ เดี๋ยวปาปาจะส่องกล้องเดี๋ยวปาปามาบรรยายให้เนาะตรงนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็เปิดดูแล้วก็จบนะเราดูโค้ดสำคัญที่นักสะสมเจ้านี้เขาอ่าสังเกตว่าเป็นโค้ดยี่สิบห้าเดี๋ยวปาปาดูให้นะฮะ เหรียญค่อนข้างจะเก่าท่านผู้ชมฮะ อ่ะแต่เหรียญนี้นั้น เหรียญนี้จะเป็นโค้ดยี่สิบแปดนะฮะเป็นโค้ดยี่สิบแปด เดี๋ยวปาปาตั้งกล้องนิ่งๆนะฮะ ลองสังเกตดูเนาะลองสังเกตดูนะฮะเหรียญอาจจะถูกรอยกระทบกระแทกมาบ้างแล้วท่านผู้ชมฮะนะถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้าเขาก็ เขาก็จะมีหัวม้วนๆอยู่ด้านบนนะหัวม้วนด้านบนแต่นี่ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยห่างเขาจะชี้ไปชี้ไปหาทอทหารท่านผู้ชมฮะอาจจะไม่คมชัดนักนะโอเคเนาะถ้าโค้ดยี่สิบห้าเขาก็จะชัดเจนนะท่านผู้ชมฮะประมาณนั้นนะฮะนี่คือโค้ดอ่าปาปาก็ลืมหยิบตัวอย่างมาให้ดูนะตัวอย่างที่ปาแต่ปาปาก็เคยส่องให้ดูแล้วแหละเนาะอ่ะ ท่านผู้ชมฮะตรงโค้ดนี้อ่าสังเกตดูเป็นโค้ดยี่สิบ แปดท่านผู้ชมมาพูดผิดปาปาพูดผิดนี่คือโค้ดยี่สิบแปดนะโค้ดยี่สิบแปดกับโค้ดยี่สิบห้านี่เขาจะเหมือนกันโทษทีท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้ปาปาพูดพลาดไหมบอกเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ดหรือเปล่า ท่านผู้ชมมาเป็นโค้ดยี่สิบแปดนะฮะนะยังไงเดี๋ยวปาปาดูให้อีกครั้งหนึ่งอ่ะปาปาให้ดูอย่างนี้ก่อนเนาะ ส่วนตัวปาปาคิดว่าน่าจะเป็นโค้ดยี่สิบแปดท่านผู้ชมฮะ ลองดูซินะห่างเขาจะไปทางทอทหารท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะ เดี๋ยวปาปาดูอีกรอบนึงนะฮะ อ่าโค้ดยี่สิบแปดท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้าน่ะหางหัวเลขห้าภายในนะหัวเลขห้าอยู่กลางกลางตัวของทออ่ากลาง หัวเลขห้ากลางตัวของเลขห้าไทยเนี่ยจะมีอยู่กลางตัวด้วยแล้วก็มีทางด้านหัวม้วนด้วยนะก็จะขยักอยู่นิดนึงท่านผู้ชมฮะถ้าเหรียญใหม่เขาจะชัดเจนมากอันนี้สรุปก็คือเป็นโค้ดยี่สิบแปดนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวไปศึกษาใหม่ท่านผู้ชมฮะนะนี่เรามาดูตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดยี่สิบเก้าใช่ไหม อ่ะโค้ดยี่สิบเก้าเดี๋ยวปาปาปาเปิดเลยนะฮะปืดปืดอืมเจ้าของเนี่ยเขารัดมาซะแน่นเลยท่านผู้ชมฮะ อ่ะ คราวก่อนปาปาได้มาครบชุดเลยท่านผู้ชมฮะโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วก็เป็นเป็นเหรียญที่รักษาไว้ได้ถือว่าดีมากเลยเจ้าของเหรียญท่านนั้นส่งมารู้สึกว่าจะส่งมาจากตรงไหนนะจากเขตเขตอะไรเอ่ยปาปาจำไม่ได้นะส่งมาเป็นชุดเลยนะท่านผู้ชมหลังจากปาปาประกาศรับซื้อไปที่จริงเหรียญชุดเนี่ยถ้าครบชุดได้ท่านผู้ชมถือว่าดีมากเลยนะโดยเฉพาะโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ย สุดยอดแล้วท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เป็นเจ้าของเหรียญเขาระบุมาแล้วว่าเป็นโค้ดยี่สิบเก้าโอเคนะท่านผู้ชมอ่ะเราได้มากันลายเหรียญอันนี้ก็เป็นสภาพสวยงามท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยเขาจะแตกต่างกัน ดูท่านผู้ชมฮะนะ เนี่ยเขาเขาจะแตกต่างกัน ผ่านการใช้งาน เหรียญนี้ถ้าบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานก็แทบจะได้ท่านผู้ชมฮะเป็นน้ำลุงยังจับอยู่นะอ่า เป็นน้ำลุงยังจับอยู่เนาะยังไงก็ถือเป็นสวยๆกว่าเหรียญนี้ตามสภาพนะใช้คำว่าสภาพนะอ่ะชุดนี้สวยกว่าเหรียญนี้ดูเอาท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะเดี๋ยวให้แอดมินจัดการให้นะโอเคเนาะเอาต่อมาต่อมาท่านผู้ชมฮะ อ่ะเดี๋ยวป้า <laughs> จะเปิดยากนิดนึงนะเพราะว่าเจ้าของเจ้าของเขาละเอียดรัดมาซะแน่นเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะโอเคเนาะมามาอันนี้เป็นโค้ดอ่ะเป็นคุดเฉียงปีพศสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยยี่สิบสองท่านผู้ชมฮะเนี่ยเอา นี่สภาพเหรียญก็สวยดีท่านผู้ชมฮะนะผ่านการใช้งานอย่างที่เรารับซื้อส่งต่อได้เนี่ยเนี่ยต้องบอกว่าสภาพเหรียญสวยดีปะปาก็เข้าใจให้บางคนบางท่านเขาเก็บสะสมไว้ตั้งแต่อาจจะไปไปเจอตั้งแต่ผ่านการใช้งานแล้วไม่ไม่ไม่นานเท่าไหร่เขาก็เก็บไว้ก่อนอะไรประมาณนี้เนาะบางอื่นเขามีนะเนาะอ่ะอันนี้เป็นคุดเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะผ่านการใช้งานนะสภาพนี้ เรียกว่าสภาพส่งต่อได้ท่านผู้ชมดูนะนะ โอเคเนาะทั้งขอบด้านหน้าด้านหลังเขาก็ยังพอไปวัดไปวาได้ท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะ เนาะส่งต่อได้ก็มีหลายเหรียญที่ เอฟ ซี ส่งมาท่านผู้ชมฮะบางบางครั้งปอปาก็ไม่แบบไม่ได้แจ้งกลับกันหมดซะทุกเหรียญไปนะบางเหรียญปอปาก็เก็บไว้ในสต็อกเพราะว่า อืมสภาพเขาส่งต่อไม่ได้เดี๋ยวปอปาก็จะไปโละโละให้ได้เยอะๆปอปาก็จะไปโละออก <laughs> เหมือนขายราคาต่ำกว่าต้นทุนไปบ้างอะไรไปบ้าง ประมาณนั้นโอเคเนาะ นักสะสมเขาก็ต้องการเหรียญสมบูรณ์นะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ปอปาอยากได้นะฮะถ้าเกิดเขาเขารับได้หมดทุกทุกสภาพเหรียญน่ะปอปาคงแบบไม่ต้องมาเกรงทางด้านสภาพเหรียญเลยมากเนาะแต่ก็ขึ้นอยู่กับนักสะสมที่เขามารับต่อถ้าเขาไม่รับต่อปอปาก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมานั่งซื้อเหรียญของท่านใช่ไหมฮะฉะนั้นก็ก็ต้องเป็นอะไรท่านผู้ชมอะโยงใหญ่นะโยงใหญ่โยงใหญ่นะพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไงหลายคนหลายท่านคิดว่าปอปารับซื้อเหรียญยากจังเออาก็ต้องสภาพผิวเหรียญสภาพผิวเหรียญดีเหรียญผ่านการใช้งานมาหลายสิบปีก็ต้องมีบิ่นกันบ้างละ แน่นอนท่านผู้ชมมีบิ่นกันบ้างแต่สภาพดีก็ต้องมีบ้างแต่ฉะนั้นนักสะสมที่เข้ามาจ่ายเงินช่องช่องของปอปาเนี่ยเขาก็ต้องการเหรียญสภาพผ่านการใช้งานก็จริงแต่สภาพก็ต้องเป็นในรูปแบบของอ่าค่อนข้างจะสวยบ้างอะไรบ้างครบท่านผู้ชมฮะนะนะถ้าขอบบิ่นก็ให้ขอบบิ่นน้อยลงนะไม่ใช่บิ่นสลอบขอบเลยอย่างนั้นนะเขาเองเขาก็ไม่รู้จะไปสะสมทำไมอนาคตเขาก็ไปแบ่งปันต่อยากที่จริงนะถ้านักสะสมรับจากจากช่องของปอปาผู้จ่ายเงินให้กับช่องของปอปาเนี่ยเขารับได้ทุกสภาพ ปอปาก็ไม่ต้องมีปัญหาเลยรับรับจากนักสะสมได้ทุกสภาพเหมือนกันก็ก็ก็จะดีมากเลยแต่นักสะสมที่จ่ายเงินช่องของปอปาเนี่ยเขาไม่นิยมเล่นหาเนาะเหรียญเก่าก็จริงท่านผู้ชมอะนะโบราณก็จริงแต่ถ้าหากสภาพเนี่ย <laughs> เลอะเลือนเขาก็ไม่ไม่นิยมรับต่อโอเคนะฮะอ่ะเราก็พยายามจะพูดคุยแจ้งรายละเอียดแจ้งข้อมูลให้ทราบด้วยบางทีปอปาไม่ได้อยากจะเรื่องยากเรื่องมากที่ต้องมานั่งตรวจสอบเหรียญอะไรประมาณนั้นตรวจสอบเหรียญเพื่อหาเหรียญให้กับนักสะสมที่เขามาจ่ายเงินช่องของปอปาแล้วปอปาก็รับเงินจากเขาเพื่อเอาไปจ่ายเจ้าของเหรียญ เอฟ ซี ที่ส่งเหรียญมาเนี่ยท่านผู้ชมก็โยงใจกันนะ ถ้าปอปาไม่ได้รับเงินจากเขา ปอปาก็ไม่มีเงินจะไปซื้อเหรียญของท่านอะไรประมาณนั้นนี่แหละสังเกตดูว่าทำไมปอปาถึงมารับเหรียญที่ราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันต้นๆอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าปอปาแบบ โอเคนึกออกนึกออกไหมท่านผู้ชมฮะเนาะก็เป็นเป็นอะไรที่เครือข่ายโยงใยฮะถ้าปอปาจะมานั่งรับซื้อเหรียญโอ้โหตัวอย่างราคาหลักแสนหลักแสนทุกวันเนี่ย ปอปาจะเอาอะไรแบบมาเป็นต้นทุนต่อท่านผู้ชม นึกออกไหมฮะท้ายที่สุดท่านก็ต้องหนีจากปอปาไปไม่ช้าก็เร็วท่านผู้ชมฮะนะ เปิดปั๊บปอปารับซื้อแสนหนึ่ง ปอปารับซื้อห้าหมื่นนึกออกไหมฮะท่านก็ไปหาไม่ได้ ท่านไม่มีขายปอปาปอปาก็ไม่มีเหรียญขายนักสะสมที่มาจ่ายเงินช่องของปอปาท่านผู้ชมฮะนะนี่แหละเป็นเหตุให้ปอปานานๆทีปอปาจะทำแบบเอาเหรียญตัวอย่างมาทำให้ดูหรือเหรียญที่ค่อนข้างจะแบบ หายากจริงๆราคาหลัก เจ็ดพัน สามพัน สองพัน สี่พัน หลักแสนหลักแสนนี่ไม่ค่อยจะได้ทำนะท่านผู้ชมนะเพราะปอปานั้น เกรงว่าท่านจะไม่มีนะก็เลยอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเป็นเหรียญตัวอย่างมันก็ต้องรู้กันบ้างไงเนาะปอปาเข้าใจเดี๋ยวปอปามาทำให้ดูบ้างช่วงนี้ติดงานที่ซื้อขายได้จริงๆนะท่านผู้ชมนะอย่างงานเหรียญชุดเหรียญที่ระลึกนะเอาอะไรประมาณนั้นเนี่ยท่านผู้ชมมาปอปาติดอยู่ตรงนั้นมากเลยเวลาต้องอยู่กับตรงนั้นแต่ปอปาก็เห็นว่าพอแบ่งปันออกได้ปอปาก็ควรจะใช้เวลาอยู่ตรงนั้นนึกออกไหมฮะก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ทำเหรียญ ตัวติดผลิตน้อยหายากเหรียญชนิดว่าตัวอย่างเอ่ยเหรียญลองตีเอ่ยราคาหลักแสนให้ท่านดู นึกออกไหมฮะเดี๋ยวปอปามีเวลาก็ได้ทำตรงนั้นน่ะตายตัวอยู่แล้วท่านผู้ชมมาทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่ปอปาติดขัดตรงงานแบบนี้เนาะโอเคเนาะอย่างนี้ซื้อขายกันง่ายกว่าท่านผู้ชมฮะอ่ะมีแบบนี้ขายกันซื้อกันอ่ะท่านผู้ชมฮะ วันนี้เราได้เหรียญตระกูลห้าบาทมาเลยนึกออกไหมฮะได้เหรียญตระกูลห้าบาทของรัชกาลที่เก้ามาเลยโอ้โหเนาะทั้งครุฑตรงท่านผู้ชมสภาพสวยงามแล้วก็ผ่านการใช้ครุฑเฉียงสองปีพศ อ่าแต่สำหรับเหรียญนี้แจ้งกลับนะท่านผู้ชมฮะปะปาจะยังไม่เอาไปไหนถ้าหากเจ้าของเดิมเขายังอยากจะได้คืนเดี๋ยวปะปาจะให้แอดมินส่งไปให้นะปะปาก็เข้าใจเจ้าของเหรียญนะบางคนบางท่านเขาก็อาจจะมองเห็นของเขาเป็นโค้ดสำคัญจริงๆนะบางครั้งก็เสียดายนะไม่เป็นไรเนาะเหรียญนี้อ่าเดี๋ยวถ้าหากว่าเจ้าของเหรียญอยากได้ก็แจ้งจุดประสงค์มาแจ้งความประสงค์มาเดี๋ยวป้าปาให้แอดมินส่งกลับไปให้เนาะเวลาส่งกลับก็เดี๋ยวไปคุยกับแอดมินอ่ะอ่ะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญท่านนี้ท่านผู้ชมมาขอบคุณสำหรับเจ้าเหรียญเขตสำเหร่ท่านผู้ชมมาส่งเหรียญมาขายเขตสำเหร่ส่งเหรียญ รัชกาลที่เก้ามาให้ช่องของป้าปาอ่ะหากว่าท่านสบายใจรับเงินจากช่องของป้าปาไปแล้วอ่ะรู้ว่าป้าปารับซื้อเหรียญจริงจ่ายเงินจริงก็ยินดีนะหากท่านจะหาเหรียญขายช่องของป้าปาใหม่เนาะป้าปายินดีท่านผู้ชมฮะใครที่คิดจะขายเหรียญหาที่ขายไม่ได้ติดต่อไม่ได้ไลน์เข้ามาช่องของป้าปาฮะป้าปาขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอทีวีของท่านหน้าจอมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากป้าปาไม่ลืมป้าปาจะขึ้นไลน์ไว้ค่อนข้างจะตลอดเลยเนาะก่อนจากกันไปท่านผู้ชมฮะอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมฮะเนาะให้ช่องของป้าปานั้นอยู่คู่กับ เอฟ ซี ช่องของป้าปาไม่ว่าจะเป็นนักสะสมหน้าใหม่หรือนักสะสมหน้าเดิมไปนานๆคลิปนี้สวัสดีครับ